เรื่องนี้นะโหนกระแสวันนี้นะที่เจนนี่ไปออกอะ เจนนี่ก็เคยทำงานกับดิฉันฉันก็อ้างได้แหละเป็นน้องสาวดิฉันนะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเคยเป็นพิธีกรรายการด้วยกันเป็นคนเก่ง เจนนี่เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแล้วก็พูดตรงๆคือนางเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว โตเร็ว เป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เก่งมากเรียนรู้เร็วเติบโตเร็วแล้วก็ไม่ใช่เจนนี่เวอร์ชั่นก่อนๆน่ะในภาพจำของคนน่ะ เข้าใจไหม แล้วก็ดีด้วยแหละเขาได้สามีดีไงเขาได้สามีดีคุณยิวคุณอะไรใช่ไหม คุณยิวเขาก็เป็นตำรวจมาก่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างที่ จะมองอะไร ที่ขาดอยู่เหมือนกันแล้วยิ่งตอนหลังยิ่งมีลูกมีอะไรเนาะอยู่กับเขาอยู่กับดราม่ามาเยอะเขาอยู่กับดราม่ามาเยอะอยู่กับเขาโดนมาเยอะนี่แหละการที่เราโดนอะไรเยอะๆมันทำให้เราแบบ มีภูมิต้านทานเหมือนกันนะในส่วนหนึ่งแล้วการทำงานการอะไรต่างๆมันจะทำให้เรามองคนออก แล้วก็ต้องเข้าใจนะคะอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจในภาพความเป็นจริงของการใช้ชีวิตคือ เราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราไปทำงานหรืออยู่กับคนอื่นน่ะ เราไม่สามารถไปหวาดระแวงหรือเราไม่สามารถไปตั้งข้อรังเกียจกับใครได้หรอกว่า คนนี้คนดีคนนี้คนเลวเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ง่ายๆใช่ไหมเหมือนอยู่ในวงการเน็ตไอดอลเหมือนกันเนี่ยวงการอินฟูเนี่ยมันต้องเจอกันบางทีต้องมีการว่าจ้างกันนะตามกระแสเนาะคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ร่วมกันอะไรกันอย่างเงี้ย การที่เราต้องไปอยู่ในจุดนั้นนะบางทีมันก็ทำใจลำบาก แล้วการที่เราจะไปแบบ อ่านคนออกตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แต่นั่นแหละด้วยการที่แบบได้ไปร่วมงานกันบ่อยๆครั้งเข้าเริ่มเห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอ่ะ คนถ้าคนดีจริงจะเสมอต้นเสมอปลายนะคะทุกคน ใช่รู้หน้าไม่รู้ใจนั่นแหละคนเขาถึงบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจพระพุทธเจ้าถึงบอกไว้นะจำคำดิฉันไว้นะ พระพุทธเจ้าถึงพูดไว้ว่า ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน สังวาเสนะสีลังเวทิตพัง ศีลจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อได้อยู่ร่วมกันศีลในข้อนี้หมายถึงความประพฤติหรือพฤติกรรมทั่วๆไปก็ได้นะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม พฤติกรรมจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับใครสักคนหนึ่งนะมันจะรู้ได้ คนดีคนไม่ดีมองผิวเผินไม่รู้หรอก เจอกันคนละครั้งสองครั้งบางที มันดูไม่ออกหรอก แต่ถ้าแบบได้เจอกันบ่อยๆได้ร่วมงานกันหลายๆครั้งเข้ามันจะมองออกมันจะรู้ว่า คือคนน่ะเอาจริงๆก็อย่างที่บอสพูดแหละว่าประเทศนี้ไม่ได้ฉลาดอยู่2คนหรอกคนอื่นเขาก็ฉลาดเขาก็ดูออก ทีนี้ดูออกแล้วยังไงคำถามคือประเด็นมันไม่ได้แค่อยู่ที่ว่าแค่ดูออกประเด็นมันอยู่ที่ว่า คุณดูออกแล้วคุณทำอะไรต่อคุณรู้จักแบบเฟดตัวเองออกมารู้จักรักษา ความปลอดภัย ของคุณ รู้จักมีระยะกับคนที่คุณเริ่มรู้สึกเอ๊ะคนนี้ไม่น่า จะโอเคอะไม่ตรงไปไม่ตรงมาหรือมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ไม่หวังดีกับคุณจริงๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเฟดตัวออกมาแล้วก็คุณก็ต้องรักษาระยะห่างที่ฉันพูดเรื่องความปลอดภัยอะไรนั่นแหละมันก็คือพูดให้มันซอฟต์ลงก็คือเป็นเรื่องของระยะห่าง แล้วเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆถอยๆออกมาจนที่สุดแล้วก็คือคุณจะปฏิเสธได้แล้วคุณก็ ไม่ต้องไปร่วมงาน มันต้องค่อยๆเหมือนกันนะบางทีมันจะไปปฏิเสธกันตรงๆไม่ได้เลยเพราะว่าคนเราบางทีแบบมันเคยมีน้ำใจไมตรีต่อกันเนาะมันพูดยาก มันพูดยาก คนเราบางทีมันเคยมีน้ำจิตน้ำใจหยิบยื่นให้กันเนี่ยเราก็รู้แหละนะบางทีบางคนอ่ะคนนี้ไม่ดีนะอันจริงเรารู้แหละว่าไม่ดีแต่เขาเคยมีน้ำใจกับเราแบบนี้บางทีมันก็ปฏิเสธยากแต่นั่นแหละมันก็ต้องค่อยๆเฟด ค่อยๆรักษาระยะห่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวรอดได้หมายถึงเอาตัวรอดนี่คือเอาตัวรอดจากไม่ให้มีอะไรที่มันไปแบบพัวพันกับเขาว่าที่เราไม่ต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขามันต้องเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าไปแบบเกรงใจเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาแบบ แสวงหาประโยชน์อะไรจากเราก็ได้โดยที่เรารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังแสวงหาประโยชน์จากเรามันไม่ดีมันไม่ถูกต้อง ถ้าคุณจะอยู่ในวงการเนี้ยนานๆวงการอินฟูวงการเน็ตไอดอลคุณต้องเป็นแบบนี้คุณต้องมีจุดยืน ทำอะไรมันต้องมีจุดยืนคุณต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็รักษาความ ซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาในตัวของคุณทุกคนมันต้องมีความรับผิดชอบนะมันไม่ได้มาเฉยๆนะคะเน็ตความเป็นเน็ตไอดอลความเป็นอินฟูมันมาพร้อมกับสิ่งหนึ่งที่คุณต้องสังวรอยู่เสมอนั่นก็คือ ความรับผิดชอบต่อสังคม <coughs> คุณจะไม่มีไม่ได้นะอันเนี้ย คุณไม่มีอะไรเลยก็ได้ คุณอาจไม่ได้คุณไม่จำเป็นต้องรวยจริงคุณอาจไม่จำเป็นต้องสวยสะคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณมายืนอยู่ในจุดที่ คุณได้ชื่อว่าเป็นอินฟูเป็นเน็ตไอดอลมีผู้คนติดตามชื่นชมสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่มีไม่ได้เลยเด็ดขาดนั่นก็คือ ความรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อไหร่ถ้าคุณละเลยสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมนะไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม สังคมไว้ใจสังคมให้ชื่อเสียงสังคมให้เกียรติให้อะไรแต่คุณกลับตอบแทนด้วยการที่เอา สิ่งดีๆที่สังคมมอบให้คุณกลับมาทำร้าย สังคม ทำร้ายผู้คนที่เขา ชื่นชมคุณจุดจบคุณจะเป็นแบบนี้แหละ ไม่บอกว่าเป็นแบบไหนนะแต่จะเป็นแบบที่เห็นกันอยู่นี่แหละ เนี่ยเรียกว่าไม่มีความ รับผิดชอบต่อสังคม ไม่รักษาเกียรติไม่รักษาความนับถือที่ไม่ใช่ความนับถือไม่รักษาเกียรติไม่รักษาความนิยมชมชอบที่สังคมมอบให้ สุดท้ายแล้วคุณก็จะอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้ นะคะ ทองแท้ต้อง ทองเขาเรียกอะไรนะที่เขามีคำพูดที่เขาบอกว่า ทองแท้มันต้องทนไฟใช่ไหม ทองแท้ <laughs> แต่ถ้าไม่ใช่ทองแท้เป็นทองกงเต็กมันก็จะไหม้ไปหมดเลย ทองแท้ต่อให้เอาไฟลนมันก็ยังกลายเป็นทองอยู่นะ ต่อให้มันหลอมละลายมันก็ยังกลายเป็นทองทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ เพราะว่าต่อให้คุณเอาไฟไปลนมันก็ยังจะหลอมละลายกลายเป็นทองอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ใช่ทองแท้คุณเป็นทองกงเต็ก คุณเป็นทองกงเต็กพอถูกไฟลนปุ๊บความจริงมันก็จะเผยออกมาว่าจริงๆคุณไม่ใช่ทองคุณเป็นแค่กระดาษกงเต็ก คุณไม่ใช่ทองคุณเป็นกระดาษกงเต็ก <laughs> ฉะนั้นก็ต้องนั่นแหละ หน้าอย่างไรหลังอย่างนั้น หน้าอย่างไรหลังอย่างนั้นไม่ใช่หน้าอย่างหลังอย่างอันนี้ไม่ได้ คุณจะอยู่ไม่ได้ นะคะ กับเรื่องนี้ที่สอนเรา เนี่ยมันก็ให้บทเรียนเราประสบการณ์เราเหมือนกันหลายคนก็ได้ประสบการณ์ ไม่ใช่เห็นแก่เงินแก่ทองทุกอย่างไม่ได้นะ ไม่ใช่เห็นแก่เงินแก่ทองทุกอย่างเนี่ยดิฉันก็เลยแบบได้แต่จะทำแล้วก็ยืนยันในสิ่งที่จะพูดอีกก็คือว่าเห็นใครร่ำรวยไม่ต้องไปอิจฉาเขาเลย คุณเห็นใครร่ำรวยเห็นใครมีเงินมีทองคุณไม่ต้องไปอิจฉาเขาหรอก มีเงินหมื่นนอนอยู่บ้านดีกว่ามีเงินล้านนอนคุก มีเงินหมื่นนอนอยู่บ้านดีกว่ามีเงินล้านนอนคุก คุณไม่ต้องไปอิจฉาเขา มีเงินหมื่นสมมติว่าคุณได้เงินหมื่นมาเนี่ยรัฐบาลให้ใช่ไหมได้เงินหมื่นมา คุณกินคุณใช้ก็สบายแต่คุณอย่าไปซื้อยาบ้าเหมือนที่มันเป็นข่าวนะแม่งกดเงินหมื่นมาปุ๊บไปซื้อยาบ้าอย่างเงี้ย มึงก็เอาเงินเขาไปใช้ไม่ถูกวิธีอีกอ่ะ เขาให้มึงเอาไปใช้ซื้อกะปิน้ำปลา ซื้อข้าวสารกอกหม้อแต่มึงดันไปซื้อยาบ้ามาเสพ ซื้อยาบ้าไปขายอย่างเงี้ย เป็นยังไงอ่ะ <laughs> มีเงินหมื่นแต่นอนอยู่บ้านสบายนะแต่ถ้ามีเงินล้านแล้วแบบเป็นเงินล้านที่ได้มาโดยไม่ถูกไม่ชอบเนี่ย นอนคุกเอาเหรอ ไม่ได้ใช้เงินนะ คุณรู้ไหมเรือนจำก็ให้ใช้เงินได้มากสุดถ้าดิฉันจำไม่ผิด300หรือ500ใครเคยเข้าเรือนจำพิมพ์มาสิ <laughs> ใครเคยเข้าเรือนจำพิมพ์มา มีเงินฝากได้ไม่เกิน 15,000 จริงไหม ใช้จ่ายต่อวันได้ไม่เกิน500หรือ300นี่แหละ จริงไหม เอาเหรอ เอาเหรอ <laughs> จริงไหมมีคนบอกว่าจริงเห็นป่ะ คุณจะเอาเหรอแบบนั้นน่ะ เอาเหรอเบิกได้วันละ300เงี้ยเอาเหรอ เอาเหรอไม่เอามีเงินล้านแต่ว่า <laughs> โคตรทรมานเห็นไหมเนี่ยพี่รัศมีเห็นไหม คุณจะเอาเหรอ ไม่ซื่อสัตย์สุจริต หากินบน ความทุกข์ร้อน ความเดือดร้อนของคน ไม่รวยแต่มีอิสระดีกว่าถูกต้องแล้วค่ะคิดถูกแล้ว ฉะนั้นดิฉันถึงมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าอยากจะบอกว่าอย่าไปอิจฉาเห็นคนเขารวยๆที่ทำคอนเทนต์ไม่ต้องไปอิจฉาเขา แล้วก็เห็นคนแบบโอ้โหเป็นแม่พระทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่ามันเป็นคนดี ดูในรายการโหนกระแสวันนี้สิมันสอนอะไรเราเยอะแยะมากมายเลยนะคนหน้ากล้องกับคนหลังกล้องอาจไม่ใช่คนคนเดียวกันชีวิตติดคอนเทนต์ละครยิ่งกว่าละครคุณธรรมอีกอะ ไอเราอะดูละครคุณธรรมนะเรายังว่าโอ้โหมึงเกินจริงชีวิตจริงไม่มีหรอกแบบนี้ตายห่าแล้วกลายเป็นว่าในชีวิตจริงหนักกว่าละครคุณธรรมไปอีก โอ้โห เอาคืนทุกดอก แล้วบอกว่าให้อย่างเงี้ย เอาคืนทุกดอกแล้วบอกทำบุญอะพูดงี้ก็ได้อะ <laughs> เห็นไหมลุงคนนั้นน่ะที่มาออกรายการน่าสงสารมากถ้าเป็นจริงนะไม่รู้ว่าจริงเท็จนะก็อยาก ฟังความสองด้านเหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบ เศร้านะ กลายเป็นว่าเราเป็นแค่ วัตถุค้าบุญน่ะ ดิฉันเคยพูดเรื่องวัตถุค้าบุญนะวัตถุค้าบุญที่เราเห็นชัดก็คืออะไร ปลาเต่า ปลาเอยเต่าเอยนกเอยกบเอย ที่มันอยู่ตามวัดน่ะที่เราแบบไปไถ่ชีวิตมันแล้วเราก็ไปปล่อยอ่ะ อันนี้เรียกพี่สาขอบพระคุณนะคะเราเรียกว่าวัตถุค้าบุญ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้มีแค่สัตว์ที่เราไปปล่อยตามวัดเท่านั้นนะที่เป็นวัตถุค้าบุญทุกวันนี้วัตถุค้าบุญมันหมายถึงมนุษย์ด้วยกันที่ถูกทำให้กลายเป็นวัตถุค้าบุญ น่าเศร้าใจนะ คุณเป็นแค่วัตถุค้าบุญของเขา เขาเอาคุณมาอยู่หน้ากล้องมาเซตมาถ่ายพูดจาดิบดีมากเลยคุณลุงคะโอ๊ยน่าสงสารมากเลยค่ะชีวิตหนู ชีวิตหนูก็เคยเป็นแบบคุณลุงนะคะหนูเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะคุณลุงหนูจะช่วยคุณลุงคุณลุงจะไม่ได้อยู่ลำบากอีกต่อไปแล้ว คุณลุงจะได้อยู่สบายคุณลุงจะมีบ้านอยู่ค่ะหนูแบบหนูเห็นคุณลุงแล้วหนูนึกถึงภาพตัวเองที่หนูแบบ เคยเป็นมาหนูเคยเป็นแบบคุณลุงฉะนั้นหนูเข้าใจดีค่ะคุณลุงค่ะเรามันคนเหมือนกัน นะกล้องสมมุตินะมันเป็นบทสมมุติไม่ได้เอ่ยถึงเคสนะเป็นบทสมมุติ โอ้แล้วอีกคนดูก็แบบเขาได้อะไรจากการทำแบบนี้ เขาได้เอ้ามันจริงๆแบบนี้เลยอย่าไปบอกว่าปลอมมากมันเป็นแบบนี้ น้ำหูน้ำตาไหลคุณลุงต่อไปนี้คุณลุงจะไม่ต้องลำบากอีกแล้วคุณลุงเดี๋ยวหนูดูแลทุกอย่างเลยค่า รักษาตัวคุณลุงจะได้รักษาตัวอย่างดีคุณลุงไม่ต้องห่วงค่ารถค่าลาหนูจะดูแลคุณลุงเนี่ยเดี๋ยวจบไลฟ์ปุ๊บคุณลุงมาได้เลยเดี๋ยวหนูให้คุณลุงเลย 30,000 40,000 ว่าไปเป็นเรื่องราวๆไป สมมตินะเป็นเรื่องสมมติเนี่ยแบบเนี้ย หน้ากล้องไง แล้วเขาได้อะไรจากการทำแบบนี้ เขาได้อะไรจากการทำแบบนี้ไม่ใช่ได้ใจคุณลุงอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ได้ใจหรือเขารู้สึกว่าเขาได้ช่วยคนแต่เขาได้อะไร engage เวลาเขาโพสต์คลิปเดียวปั้งลงไปเนี่ย โอ้โห ใจบุญจังเลยค่ะเนี่ยหนู อะไรนะ หนูคิดแล้วว่าหนูสนับสนุนคนไม่ผิดครั้งหน้าเดี๋ยวหนูซื้อโกโก้ไปกินอีกนะคะถึงหนูแดกแล้วหนูอ้วนเหมือนเดิมแต่หนูก็จะกินเพราะหนูเชื่อว่า คุณแม่เป็นคนดี เนี่ย หนูจะอุดหนุนโกโก้แม่อีกต่อให้หนูแดกแล้วหนูยังอ้วนอยู่หนูก็จะอุดหนุนค่ะ เพราะว่า คุณแม่เป็นคนดี หนูจะช่วยคุณแม่ หนูจะช่วยคุณแม่ซื้อเทปทองค่ะ หนูจะช่วยคุณแม่ต่อให้หนูรู้ว่าทองที่คุณแม่แถมมาให้หนูเป็นทองกงเต็ก ต่อให้หนูรู้ว่าทองที่คุณแม่ให้หนูมาเป็นทองกงเต็กแต่หนูก็จะ support คุณแม่นะคะ เพราะว่าหนูศรัทธาในคุณแม่ค่ะความจริงคือความจริง ไม่เป็นไรค่ะต่อให้หนูแดกโกโก้แล้วหนูเป็นเบาหวานตายหนูก็จะอุดหนุนค่ะเพราะว่าแม่คือคนดีแม่คือแม่พระเนี่ย นี่ไง นี่ไงแล้วมึงก็ไปน้ำหูน้ำตาเขาได้อะไร เขาได้อะไร มันไม่มีของฟรีไม่ใช่เรียกว่าบุญ มันไม่ได้บุญ มันเป็นการ PR ถูกจะตายแล้วถูกมากสมมุติทำแบบไม่รู้นะเคสไหนที่เกิดขึ้นอ่ะอย่างบางเคสอ่ะค่า PR แค่ เท่าไหร่1,000 เดียว แล้วไม่ถึงพันด้วยนะมึง ค่า PR แบบ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเดินไปเอาไข่หลังบ้านเขาอีกอ่ะ ปวดหัวตั้งแต่เคสหลวงพ่อละตั้งแต่เคสหลวงพ่อละ โอเค โอเคผมทำบุญกับหลวงพ่อนะ700,000ผมทำบุญกับหลวงพ่อนะ700,000แต่ผมขอพระ100 องค์ หลวงพ่อก็ไม่ได้เรียนคณิตมาด้วยหลวงพ่อก็ไม่ได้เรียนคณิตเอาวะ โอเค เอา หักแล้วมันก็ได้กำไรอยู่ซื้อปูนได้สักลูกก็ยังดี หลวงพ่อบอกช่างมันเถอะหักแล้วซื้อปูนได้สักลูกนึงก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้หน้ากล้องนะหน้ากล้องแบบพูดแบบฉ่ำเลยนะหน้ากล้องสมมติหน้ากล้องพูดฉ่ำหลังกล้องเป็นยังไง หลังกล้องหลังคอนเทนต์เป็นยังไง โอ้เราก็แบบเห็นเขาเนาะ อีคนที่แบบโอ้เห็นเขาแบบตอนที่เขาอยู่หน้ากล้องเขาถ่ายทำเขาอะไรแบบโอ้ยเป็นแม่พระมาโปรดแล้วชีวิตเราจะสุขสบายแล้วเขาอุตส่าห์แบบมาโปรดเราเป็นโชคดีเป็นวาสนาของเราแล้ว ก็คิดว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆหน้ากล้องหลังกล้องคือเหมือนกันแต่ความจริงคืออะไรอ่ะ พอไปทวงถามสิ่งที่เขาเคยรับปากว่าเขาจะให้ เรื่องอะไร เรื่องอะไร ช่วยอะไร พวกหล่อนเคยช่วยอะไรฉัน กว่าฉันจะหาเงินมาได้เนี่ย มันลำบากมากนะรู้ไหม ไปคนจนโอ๊ยเหม็นสาบ งานการไม่ทำกันหรือไง ไม่มีก็ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปรักษา นอนตายไปเลย สมมตินะสมมติอันนี้มันคือละครคุณธรรมสมมติ เป็นเหตุการณ์สมมติไม่ได้พูดถึงเคสไหนแต่มันจะมีแบบนี้ที่เราเห็นในละครคุณธรรม ไป ไม่ทำมาหากินหรือไงลูกก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงเอามาเกาะลูกกงหน้าบ้านฉันเนี่ย เอาลูกมาเกาะเหมือนขอทาน ไม่มีปัญญาซื้อขนมให้ลูกกินเหรอ อ้าว ก็กูเห็นคนบ้านมึงกวักมือเรียกเด็กไปแล้วมึงบอกว่าเด็กมาเกาะลูกกงหน้าบ้านมึง ไปไปไปหลีกไป หลีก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 ไปจากประตูหน้าบ้านฉัน ฉันจะออกไปทำธุระ เสียเวลาจริงๆให้ก็ให้ไปแล้วไง 1,000 บาทจะเอาอะไรอีก กว่าฉันจะหาเงินมาได้ มันก็สมควรแล้วกับ 1,000 บาทที่ฉันได้คอนเทนต์ไปวันนั้นน่ะยอด engage ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ คนไลค์แค่ 300,000 เอง กับ 1,000 คุ้มค่าแล้ว ปกติอะไรนะ ที่เขาไปเป็นนักแสดงประกอบกันน่ะเขาจ้างแค่300อันนี้ได้ตั้ง 1,000 พวกหล่อนจะมาเอาอะไรอีก ฉันให้มากกว่าพจน์อานนท์อีกพจน์อานนท์ให้แค่300นะนักแสดงประกอบ อันนี้ฉันให้หล่อนตั้ง 1,000 หล่อนจะมาเอาอะไรกันอีก ไป สมมติมันเป็นเหตุการณ์ย้ำว่ามันคือเหตุการณ์สมมติถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันคือเหตุการณ์สมมติปะ สมมติ เนี่ยมันต้อง ดูคนให้มันต้องดูคนให้มันขาดก่อนนะ วีนช่ำ สมมุติ <laughs> เอาละครคุณธรรมไม่เคยดูเหรอ ดิฉันเคยเจอคลิปหนึ่งมันเป็นละครคุณธรรม มันเป็นละครคุณธรรม ไม่รู้ช่องไหนทำนี้แบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้เลย รางวัลสุพรรณหงส์ต้องเข้าแล้ว ไม่พูดเพื่อเตือนสติไงพวกคุณจะได้ตาสว่าง ละครฟ้ามีตา คุณจะได้ตาสว่าง จะได้แบบมองโลกให้มันแบบจ้าสักทีไม่ได้หน้ามืดตามัว มันมีเยอะแล้วมันยังมีอยู่อีกนะมันไม่ใช่ย้ำว่ามันไม่ใช่มีแค่เวลามันเกิดเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่มีแค่เคสสองเคสมันยังมีอีกเยอะ ฉะนั้นก่อนที่จะเป็นหลงศรัทธาหลงเชื่อภาพลักษณ์ของใครดูให้มันดีๆก่อน ดูให้มันดีๆก่อนว่าเขาต้องการช่วยเหลือเราจริงๆหรือเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นจริงๆ หรือแค่ว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นการละคร <coughs> การละครแพรรี่การละคร <coughs> ยกตัวอย่างตัวฉันเองก็ได้ไม่ยกคนอื่น <coughs> พวกหล่อนไม่ทันฉันหรอก พวกหล่อนไม่ทันฉันหรอกแพรรี่การละคร <coughs> ฉันทำละคร ให้พวกหล่อนน้ำหูน้ำตาไหล หล่อนจะได้เชื่อว่าฉันเป็นแม่พระไง ทีนี้หลอกขายอะไรก็เชื่อหมด เดี๋ยวกูจะเอาโกโก้สูตรเดี๋ยวกูจะเอาโกโก้สูตรน้ำตาล 200% มาขายแล้วกูจะบอกว่าเนี่ยโกโก้ลดน้ำหนัก เดี๋ยวกูจะไปทำโกโก้ก่อน แพรรี่โกโก้ แล้วกูจะมาบอกเนี่ยลดน้ำหนัก กินเข้าไปกินแล้วหุ่นจะดี แต่เวลามึงกินโกโก้มึงลดแป้งด้วยนะ <laughs> เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมอีคนขายบอกว่า ลูกค้าสั่งโกโก้ไปกินนะแต่ว่า มันจะลงเร็วมากเลยนะคะโกโก้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโกโก้สูตรควบคุมน้ำหนักดูแลน้ำหนักแต่ว่าคุณลูกค้า ต้องลดแป้งนะคะ มึงไม่จำเป็นต้องขายโกโก้เลยถ้ามึงบอกลดแป้งเนี่ยกูลดแป้งกูก็ผอมแล้วไม่ต้องแดกโกโก้มึงหรอก แค่กูลดแป้งกูก็ผอมแล้วจะแดกโกโก้มึงทำไมล่ะเสียเงินแพงก็แพง กูลดแป้งอย่างเดียวก็คือพอเลยผอมแล้ว เราไปกินโกโก้ลวงโลกมึงอีก แต่อย่าให้รู้มึงไปผ่ากระเพาะมานะ อีพวกไปผ่ากระเพาะมาแล้วก็มาขายโกโก้เนี่ย แหมตัวมึงเองไปผ่ากระเพาะมา ตัวมึงเองไปผ่ากระเพาะมาแล้วมึงก็ที่จะมาขายโกโก้ขายกาแฟ บอกว่าลดหุ่นอุ้ยไปทำอะไรมาคะหุ่นดีนี่ไง ฉันแดกโกโก้ของฉันเนี่ยฉันแดกโกโก้ของฉันทุกวันนะแดกกาแฟอยากหุ่นดีแบบฉันไหมล่ะซื้อไปทานสิเนี่ยแต่ก่อนฉันหนักตั้ง150ตอนนี้ฉันเหลือ50โล โอ้ยลงไปตั้ง100โลเนี่ยเพราะตัวนี้เลยนะ กูอยากให้สคบแบบกูอยากให้สคบชันสูตรมึงจังเลย จับมึงได้เนี่ยเอามึงชันสูตรเลยส่งไปโรงพยาบาลตำรวจชันสูตรเลยขอดูกระเพาะมึงหน่อยสิผ่าชันสูตรกระเพาะมึงหน่อยว่าเหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่า จะได้รู้ความจริง ว่าที่มึงผอมเนี่ยว่าที่มึงผอมเนี่ยเพราะ ว่ามึงกินโกโก้หรือว่าเพราะว่ามึงไปผ่ากระเพาะมา ไม่ได้พูดถึงเคสไหนพูดกว้างๆเข้าใจเปล่า หุ่นดีน่าเปลี่ยนมันไม่น่าเปลี่ยนได้ไงมันเป็นศัลยกรรม มันมีตังก็ตังจากพวกหล่อนนั่นแหละที่มันสวยขึ้นนะมันไม่ได้กินอะไรเลย มันฉ่ำๆเลยคือมันเป็นศัลยกรรม มันไปเข้าคลินิกคอร์สที่แบบเป็นหมื่นเป็นแสนแต่มันเอาของหลักร้อยมาให้พวกหล่อนกิน พวกหล่อนต้องตื่นก่อน ไอ้ที่มันสวยเนี่ยคอร์สความสวยมันเท่าไหร่ โบท็อกเท่าไหร่ฟิลเลอร์เท่าไหร่ รีจูรันเท่าไหร่ fat เท่าไหร่ PRP เท่าไหร่ อะไรวะ โอ้ย จำไม่ได้ คอร์สมันเป็นแสนกว่ามันจะสวยแต่มันมาขายฝันให้มึงซื้อกาแฟถุงหนึ่งหลักร้อยแล้วจะสวยเท่ามันมึงต้องตายแล้วไปเกิดก่อนมึงถึงจะฉลาด ไหนมันจะดีฟวิตามินวิตามินอีก มันสวยด้วยเงินหลักแสน แต่มันมาขายของให้มึง100แล้วมันบอกว่าอยากสวยเท่าฉันซื้อของ100ไปกิน แล้วเมื่อไหร่มึงจะสวยเท่ามันล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะสวยเท่ามันคะที่ฉันถามก่อน อันนี้มันยังไม่ได้บอกที่มันไปเกาหลีอีกนะอันนี้มันบอกแค่มันดูแลตอนหลังแล้วนะมันไม่ได้บอกตอนที่มันไปเกาหลีอีกนะมันไปทุบหน้ามาเนี่ยไอ้ช่วงที่มันหายไปเป็นเดือนเดือน2 เดือนเนี่ย มัน <coughs> ไม่ได้บอกอีกนะมันไปเกาหลีมา มันไปนอนเป็นศพแบบหยอดน้ำข้าวต้มตั้งกี่วัน เคยเห็นไหมอีพวกเป็นเกาหลียังกับมัมมี่เลย อีพวกที่มันไปเกาหลีมายังกับมัมมี่ โอ้โหผ้าพันหัวผ้าพันอะไร กว่ามันจะสวยมา มันหอบเงินล้านไปเกาหลี มัน เอ้านอนเป็นศพเลยนะหยอดน้ำข้าวต้มไง ตัดคางตัดเคิง กว่าจะสวยแต่มันสวยได้แต่เขาบอกไหมเขาไม่ได้บอกไปเกาหลีประมาณ2 ล้านทุบทั้งหน้าเลยมีเงินก็สวยได้ค่ะมีเงินสวยชาตินี้ มีเงินสวยชาตินี้แค่นั้นเลย